สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak ครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในรายการอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งรายการที่ถูก request มาเยอะมากๆแล้วผมพยายามจะหา content นี้นะแต่หายากมากเลยมันมีน้องคนหนึ่งเว้ยทักมาหลังไมค์บอกว่าผมอยากรู้ว่าโลกเรามีคนที่ดวงดีที่สุดในโลกเนี่ยเป็นใครบ้างพี่ช่วยรวบรวมให้ผมหน่อยได้ไหมครับจากข้อมูลที่ผมไปเจอมาและจากการจัดอันดับของผมเองเนี่ยคิดว่าน่าจะพอได้สัก9อันดับได้แล้วนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าวันนี้นะครับนี่คือการจัดอันดับ9อันดับบุคคลที่ผมคิดว่าน่าจะดวงซวยที่สุดในโลกแต่ก็มีความดวงดีเข้ามาเกี่ยวข้องในตอนท้ายสุดหรือว่า happy ending ด้วยความดวงดีนั่นเองครับเอาเป็นว่าเนื้อหาในวันนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะครับผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปดีกว่าแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันเนี่ยแน่นอนเลยว่าการดวงดีหรือดวงซวยนั้นมันก็ต้องมีเรื่องของกาชาเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกเลยว่าเราจะมีการสุ่มกาชากันเกิดขึ้นด้วยโดยวันนี้เราจะสุ่มกาชากันในเกม Summoners War นั่นเองครับผม
โอ้ อะไรกัน
หลังจากห่างหน้าหายตากันไปนานนะครับต้องขอบอกตรงๆว่าช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้จับ Summoners War มานานมากแต่ทีนี้เนี่ยมันได้มีหนึ่งกิจกรรมทำให้ผมเนี่ยต้องหวนคืนสู่สนามเลยนั่นก็คือ9ปี Summoners War Sky Arena สุดยอดเกม turn-based ระดับตำนานที่ทุกคนต้องรู้จักครับผมและเขาบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มแจกหนักแจกเต็มอีกด้วยสำหรับใครที่งงว่าอ้าว Summoners War คือเกมอะไรถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆนะครับ Summoners War นะครับคือ RPG Turn Based นะครับผมที่แบบว่าเป็นเกมระดับตำนานที่ภาพสวยน่ารักกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวมากๆเลยและต้องขอบอกเลยว่า monster เกมนี้เนี่ยมีให้สะสมมากกว่า 1,000 ตัวเลยนะภาพน่ารักแถมสามารถมีการตกแต่งเกาะส่วนตัวหรือว่าเกาะท้องฟ้าของตัวเองได้อีกด้วย และที่สำคัญนะครับเมื่อมีการตกแต่งเกาะแล้วมี monster แล้วจะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของระบบ PVP และ Real Time PVP หรือที่เขาเรียกกันว่า RTA นั่นเองครับผม เอาว่าสำหรับใครนะครับที่สนใจนะสามารถดาวน์โหลดเกม Summoners War ได้ใต้ลิงก์นี้เลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามีการสุ่มกาชากันอย่างแน่นอนแต่ก่อนที่จะเข้าไปสุ่มกาชากันเราไปดูกันดีกว่าว่าคนดวงซวยที่สุดในโลกยันดวงดีที่สุดในโลกเนี่ย9อันดับที่ผมไปเจอมามีอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับคนแรกที่เขาบอกว่าดวงซวยที่สุดในโลกแบบว่าโอ้โหหลังตีนกลายเป็นหน้ามือเลยเนี่ยคนคนนั้นคนแรกมีชื่อว่าคุณเฟรนซ์ซิลักครับถ้าเราย้อนความกลับไปในปี 1962 นะครับนายเฟรนซ์ซิลักนะฮะได้เดินทางด้วยรถไฟแต่รถไฟเนี่ยดันเกิดอุบัติเหตุตกรางครับแล้วก็พลิกตกลงไปแม่น้ำที่มีอุณหภูมิหนาวเย็นมาก แต่เขาก็รอดชีวิตมาได้ฮะและต่อมาในปี 1963 เพียงแค่ปีเดียวนะเขาเนี่ยได้พลัดตกลงมาจากเครื่องบินพาณิชย์ที่เกิดปัญหาขัดข้องแต่เขาเนี่ยก็รอดมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยเว้ยคือต้องบอกก่อนว่าไอ้รอดเนี่ยคือเครื่องบินไม่ได้อยู่บนอากาศแล้วเขาตกลงมาหล่นพื้นรอดไม่ใช่กันนะคือเหมือนกับว่าเครื่องบินกำลังจะแบบค่อยๆไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรประตูนิรภัยที่เราเดินผ่านกันขึ้นเครื่องเงี้ยมันมีปัญหาจนทำให้เขาเนี่ยพลัดตกลงไปที่พื้นแต่เขาเนี่ยก็รอดมาได้เพราะดวงเขาดีมากๆคือจุดที่เขาตกลงไปอ่ะแม่งมีกองฟางอยู่เว้ยแล้วกองฟางมันไปอยู่ในสนามบินได้ไงกูก็ไม่รู้ฮะและความดวงดีของเขายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับเพราะในปี 1966 ครับมีอีกหนึ่งเหตุการณ์เลยก็คือรถบัสที่นายเฟรดซีรักนะครับนั่งไปในหนึ่งอีเวนต์หนึ่งเนี่ยมันได้เกิดอุบัติเหตุเสียหลักและตกข้างทางแต่เขาโชคดีเพราะเขานั่งอยู่ใกล้ประตูฉุกเฉินจึงทำให้เขาเนี่ยรอดออกมาได้ฮะและในปี 1970 ครับรถของเขาที่ติดแก๊สเนี่ยได้ไฟไหม้ขึ้นมาแต่เขาได้เห็นท่าไม่ดีจึงรีบออกมาจากรถก่อนและเพียงเสี้ยววินาทีรถเขาก็ระเบิดปึ้มแต่เขาไม่เป็นอะไรเลยครับ4รอบ4หนที่ไม่เป็นอะไรเลยยังไม่พอครับนี่คือความโชคร้ายไปสู่โชคดีที่รอดได้และจากความโชคดีก็พุ่งทะยานมาสุดเลยแล้วกันเพราะว่าในปี 2002 ครับใครจะไปรู้ครับว่านายเฟรนซีลักที่ดวงซวยมา 4-5 รอบนั้นเขาได้ซื้อลอตเตอรี่และถูกรางวัลลอตเตอรี่เป็นเงิน 800,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทย 25 ล้านบาท My God รอดตายมา 4-5 ครั้งแถมเสือกถูกหวยอีกชีวิตมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ยไปดูคนที่2ต่อเลยครับผมว่าถ้าพูดชื่อคนนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักนะเพราะว่าจริงๆชื่อนี้โผล่ในทั้งหนังหลายๆเรื่องแล้วก็ในหน้าประวัติศาสตร์ที่เราเคยเรียนด้วยนั่นก็คือคุณสึโตมุยามากุชินายทัตสึมุยามากุชิเนี่ยได้เดินทางไปติดต่อธุรกิจที่เมืองฮิโรชิมาแต่ทันใดนั้นเองเนี่ยเมืองฮิโรชิมาก็เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงจากระเบิดนิวเคลียร์ถ้าใครทำได้ก็คือ Little Boy กับ Fat Man หรือว่า Fat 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 อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ละนั่นแหละสักอย่างนึงอะแต่ว่านายยามากุชิเนี่ยกลับรอดตายอย่างน่าเหลือเชื่อเลยเพราะจุดที่เขาอยู่รอดนั้นมันพ้นรัศมีระเบิดเพียงแค่1 เมตรเท่านั้นเองฮะ และวันรุ่งขึ้นครับเขาก็ได้กลับบ้านมาที่นามาซากิเพื่อตรวจเช็คร่างกายว่าร่างกายเขามีผลกระทบอะไรจากระเบิดหรือไม่ปรากฏว่าไม่มีผลกระทบเลยด้วยเขาจึงเดินทางไปทำงานต่อแต่แล้วก็เกิดระเบิดขึ้นอีกครั้งที่เมืองนามาซากิระเบิดลูกนี้ทำลายล้างมากกว่าครั้งแรกอีกแต่ก็ไม่สามารถทำลายความโชคดีของคนนี้ไปได้เพราะว่าในขณะที่เกิดระเบิดอยู่นั้นเจ้ายามากุชิหรือว่าคุณยามากุชิเนี่ยเขาได้นั่งรถออกจากที่ทำงานพอดิบพอดีก่อนที่จะเกิดระเบิดเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองเลยครับนั่นเลยทำให้เขารอดจากระเบิดไม่ถึง2 ครั้ง 2 คราวเลยครับสุดยอดนะดวงทำด้วยอะไรครับเนี่ยไปดูคนที่3กันต่อเลยครับอันดับที่3ครับคนนี้มีชื่อว่าเวอร์จิเนียไฟครับเขาบอกว่าคนคนนี้นะครับมีความโชคดีจากความผิดพลาดครับเมื่อคนคนนี้ตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่ ที่เรียกว่า Powerball และเขาเนี่ยได้เลือกซื้อหมายเลขในวันที่พ่อของแม่เขาได้แต่งงานกัน แต่พนักงานขายเนี่ยกลับพิมพ์เลขผิดมาให้ กลายเป็นด้วยว่าความเร่งรีบเนี่ยเลยทำให้เขาคนนี้เนี่ยตัดสินใจซื้อเลขที่แบบออกผิดมา2ใบนั้นเลย แบบซื้อแม่งเหอะแล้วกูรีบกลับบ้านอะไรเงี้ยปรากฏว่าวันถัดมาประกาศผล เธอถึงกับช็อกเลยครับ เพราะเธอกลับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ที่มีมูลค่ากว่า2ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทย64ล้านบาทครับ พิมพ์ลอตเตอรี่ให้ผิดแต่ถูกรางวัลที่1เฉย จะมีสักครั้งไหมที่เกิดขึ้นกับฉันเนี่ยไม่น่าจะมีนะคุณผู้ชม <laughs> อ่ะสำหรับ3อันดับที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม แต่จะดวงดีไม่ดีเนี่ยผมบอกเลยว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยพกดวงเหล่านี้มาเจอกันได้ที่เกม Summoner War ได้เลยก็ว่าได้ครับเพราะตอนนี้อย่างที่ว่าไปครับเขามีกิจกรรมครบรอบ9ปีที่แบบว่ามีกิจกรรมแจกเยอะแยะมากมายเลย โดยกิจกรรมแรกนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือ กิจกรรม Summon Monster 5 ดาวแท้นั่นเองครับผม ก็คือเขาจะบอกมาแบบว่าเล่น Arena เล่น World Arena แล้วก็จะมีการ drop เหรียญนะครับผมซึ่งเหรียญเหล่านี้นะครับก็คือเหรียญครบรอบ 9 ปีที่เราเนี่ยจะเอามาทำกิจกรรมนั่นเองนี่ฮะเขาก็จะบอกหมดเลยครับว่าวิธี summon monster 5 ดาวแท้เนี่ยก็จะมีธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมได้สูงสุดถึง 9 ครั้งตามจำนวนเหรียญ 9 ปีตามคอนเซ็ปต์กิจกรรมเลยครับและเมื่อเลือก monster ได้แล้ว เราก็จะได้ monster 5 ดาวตัวนั้นฟรีๆไปเลย 1 ตัวนั่นเองฮะต้องบอกเลยนะ5ดาวแท้เลยนะครับผมอย่างของผมเนี่ยก็จะมีแพนด้าลมปรมาจารย์ผู้กันนะฮะนักบวชอสูรน้ำวาคิลี่ไฟนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีปลดอีกนะฮะแต่ว่าคือก็อย่างที่บอกไปครับเราต้องสะสมเหรียญนะครับเพื่อให้ครบนะครับผมเราก็จะสามารถปลดแล้วก็สามารถ summon ได้เลยนั่นเองครับและนี่ยังไม่พอครับกิจกรรมที่2ครับ summoner 4ดาวแท้ธาตุไฟน้ำลมครับเราเนี่ยจะทำการ reroll นะครับผมเปิด monster ขึ้นมานะครับว่าแบบมีน้ำไฟลมเปิดมากึกกักกึกกักกึกกักพอเปิดมาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปเช็คใน ID เรานะครับว่าตัวไหนที่เรายังไม่มีพอเราเลือกได้เสร็จปุ๊บอย่างตัวนี้พอไม่มีเราก็กดรับ monster ปึ้มไปเลยครับผมเราก็จะได้ monster 4ดาวแท้ไปเล่นฟรีๆอีกหนึ่งตัวรองจาก5ดาวเลยครับและยังไม่พอครับนี่ฮะ3ดาวแท้แสงมืดโอ้โหแจกซะหน่อย4ดาว5ดาวไปแล้วเอา3ดาวแท้หน่อยละกันใครที่ยังมีตัวไม่ครบกิจกรรมนี้ช่วยเหลือคุณได้แน่นอนครับและนี่ก็คือกิจกรรม Summon Monster 5 ดาวแท้นั่นเองฮะแต่ต้องบอกว่ามันควรจะเป็น 5 4 3 ดาวแท้อะไรอย่างนี้นะ <laughs> ส่วนกิจกรรมต่อมาที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือกิจกรรมร้านค้าเหรียญครับนี่กดเข้าไปดูเลยฮะสะสมเหรียญนะครับจากการที่แบบว่าทำตาม quest ที่เขาขึ้นอยู่นะตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างเลยครับเรามีเหรียญสะสมเท่าไหร่ก็คือถ้าเราสะสมได้100เหรียญอันนี้ผมรับไปแล้วนะก็คือเราจะได้นี่ครับคัมภีร์สีเขียววันนี้หรือว่าคัมภีร์ที่ระลึก9ปี1ม้วนพร้อมกับหินมานา 10,000 มานาครับส่วนกิจกรรมต่อมานี่ part 2ต่อเลยต้องสะสมเหรียญนะครับเพื่อแลกเป็นคัมภีร์ในตำนานนะครับผม150เหรียญแลกได้1คัมภีร์1คัมภีร์และ1คัมภีร์ครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็ได้ครับเดวิวอน150 อันเหมือนกันแลกซื้อได้เหมือนกันอีกอันหนึ่งพลาดไม่ได้คัมภีร์ในตำนานมาแล้วก็ต้องมีคัมภีร์แสงมืดครับผมอ๋อนี่ครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเหรียญเหลือนะครับก็สามารถเอามาแลกซื้อสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์นะครับผมแองเจลมอนนะฮะหรือจะเป็น artifact หินลีคือเลือกได้หมดเลยเว้ยคุณผู้ชมคือใครที่แบบขยันฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำเลยนะกิจกรรมนี้ก็ต้องห้ามพลาดนะครับผมเด้งที่4ต่อเลยครับแลก rune 6 ดาวฮีโร่ขึ้นไปเลยครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่พลาดไม่ได้สำหรับ Summoners War เลยนะก็คือสำหรับใครที่แบบว่ามีตัวแล้วแต่ยังไม่มี rune เนี่ยตัวท่านอาจจะไม่โหดก็ได้เพราะฉะนั้น rune 6 ดาวก็สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ห้ามพลาดเช่นกันครับและยังไม่พอครับกิจกรรมที่5ร้านค้าโบนัสบัจจะมาเฮ้ยเหรียญซื้อของหมดแล้วใช้ทำ rune หมดแล้วเหรียญเหลือทำอะไรครับแลกไฟฟ้ากับแลกหินมานาได้เลยครับผมและอีกหนึ่งกิจกรรมสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนี่ฮะกิจกรรมหีบสุดว้าวฉลอง9 ปี นี่เข้าไปดูกันเลยวู้นี่ครับเขาบอกว่ารับ 5 แต้มทุกครั้งนะครับที่คุณ summon ได้ monster 3 ดาวแท้ขึ้นไปและคุณจะได้รับ 10 แต้มทุกครั้งที่คุณใช้คัมภีร์ที่ลึก 9 ปีด้วยและคุณผู้ชมครับง่ายๆเลยฮะสะสมแต้มครับเลื่อนลงมาด้านล่างก็เอาแต้มมาแลกของได้เลยครับผมด้านล่างนี้เลยครับว้า อันนี้ก็จะเป็นแนวกาชาหน่อยนะคุณผู้ชมนี่ใช้ไปแล้ว 9 ครั้งนะครับผมโอ้ห้ามพลาดนะคุณผู้ชม 3 กิจกรรมนี้สำหรับการครบรอบ 9 ปี Summoners War Sky Arena นะครับผม เอาเป็นว่าเราแนะนำเสร็จแล้วเนี่ยเราไปดูบุคคลที่เหลือกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าอีก 6 คนที่มันดวงดีทั้งหลายเนี่ยมันจะมีใครบ้างและแต่ละคนนั้นดวงดียังไงงั้นเข้าไปดูคนดวงดีคนที่ 4 กันต่อเลยครับผมคนดวงดีคนที่ 4 ครับคนนี้มีชื่อว่าแมรี่แกรมครับเขาบอกว่าในปี 2004 นะครับแมรี่แกรมนะได้ทำแหวนมั่นของเธอเนี่ยหายไปในขณะที่เธอทำงานที่สวนแต่ต่อมาเธอก็พยายามหาแหวนมั่นแบบตลอดเวลาเลยแต่หายังไงก็หาไม่เจอสุดท้ายเธอจึงได้แต่ทำใจแล้วก็ปล่อยแหวนมั่นนั้นทิ้งไปครับและเมื่อเวลาผ่านไปกว่า 13 ปีจนในปี 2017 ครับลูกสาวเธอเนี่ยก็ได้เข้าไปเก็บแครอทที่สวนหลังบ้านปรากฏว่าเกิดเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นนั่นก็คือเมื่อเธอได้ไปเก็บแครอทอยู่นั้นเธอได้พบว่ามีแครอทลูกหนึ่งเนี่ยที่มีลักษณะมันผิดรูปผิดร่างไปเธอจึงเอาให้คุณแม่ดูนั่นทำให้แมรี่แกนเนี่ยถึงกับตกใจมากเพราะไอ้แครอทที่ผิดรูปผิดร่างนั้นมันมีจุดที่แบบว่าเหมือนจะโค้งมนเข้าไปก็พบว่ามีแหวนมั่นที่หายไปนานกว่า 13 ปีอยู่ตรงกลาง แครอทที่ผิดรูปผิดร่างนั้นนั่นเองวิโอเลตเจซุปครับเขาบอกว่าวิโอเลตเจซุปนะครับได้มีประสบการณ์คือเธอเนี่ยเคยโดยสารไปกับเรือไททานิกที่อับปางแต่เธอเนี่ยรอดชีวิตกลับมาได้แล้วเธอเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่แบบว่าโด่งดังที่สุดในตอนนั้นเลยก็ว่าได้แต่หลังจากที่เธอรอดชีวิตมาปุ๊บเธอก็กลับไปทำงานแนวเรืออีกแล้วโดยครั้งนี้เธอไปทำงานที่เรือบริทานิกซึ่งก็มีจุดจบไม่ต่างกันโถ่เอ้ยเท่านั้นยังไม่พอเรือโอลิมปิกที่น่าจะเป็นสถานที่สุดท้ายที่เธอทำงานด้วยเนี่ยก็เป็นอีกลำหนึ่งที่แล่นเข้าไปในดงทุ่นระเบิดสุดท้ายครับเรือ3ลำอับปางหมดเลยแต่วิโอเลตเจซุปสามารถรอดชีวิตออกมาจากเหตุการณ์เรือล่มหรือว่าเรืออับปางทั้ง3ครั้งเลยครับเธอจะดวงดีไปไหนครับเนี่ยนี่มันแมว9ชีวิตชัดๆเลยนะครับคนถัดมาครับคนที่6ครับคนนี้มีชื่อว่าคุณรอยซิเวียนครับเขาบอกว่าคุณรอยซิเวียนนี่นะครับสั้นๆไม่ยาวมากเลยฮะเธอคือคนที่โดนฟ้าผ่าในชีวิตแบบตั้งแต่เกิดมาเลยนะสูงถึง7ครั้งจนกระทั่ง Guinness Book World Record นั้นได้มอบสถิติผู้โดนฟ้าผ่าใส่ตัวเองมากที่สุดและรอดตายมาด้วย ฮะ โดนฟ้าผ่าใส่ตัวเองถึง7ครั้งแต่รอดตายหมดเลยสั้นๆเลยฮะแค่นี้เลยครับฟ้าผ่า7ครั้งจนคิดดูดิฟ้าผ่าจน Guinness Book World Record ให้สถิติโลกอ่ะนี่คือกูต้องทำลายสถิติแบบให้ฟ้าผ่าใส่กูถึง8ครั้งมาเนี่ยอ่ะไปดูอันดับที่7กันต่อเลยแล้วกันครับเผื่อแบบว่าจะมีใครที่ดวงดีกว่านี้อีกหรือเปล่าอันดับที่7ครับ The Desames Family อ่ะผมไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะ Desames Family นะครับนี่คือครอบครัวหนึ่งครอบครัวที่อยู่ในประเทศเฮติและณตอนนั้นเนี่ยประเทศเฮติได้เกิดประสบภัยธรรมชาติอย่างแผ่นดินไหวรุนแรงในเดือนมกราคมปี 2553 ซึ่งครอบครัวนี้เนี่ยสามารถรักษาชีวิตของพวกเขาได้ทั้งหมดจึงตัดสินใจย้ายรากฐานออกจากเยติไปซบชิลีแทนซึ่งเขาก็หวังว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่นแต่สุดท้ายหลังจากที่ไปปุ๊บไม่รู้ว่าดวงซวยหรือว่าดวงดีก็ดันเจอแผ่นดินไหวไม่ต่างอะไรกับเฮติเลยแต่ ทั้งหมดก็ยังรอดกลับมาได้อยู่ดีครับแอบดวงซวยนิดๆนะ <laughs> อันดับที่ 9 อันดับสุดท้ายเลยครับนั่นก็คือคุณแอนฮอกเกสครับผมไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะแอนฮอสเกสน่าจะเป็นคนที่ดวงดีที่สุดในโลกและไม่น่ามีใครดวงดีเท่าเธอแล้วเพราะได้มีอยู่ครั้งหนึ่งในบ่ายวันหนึ่งเดือนพฤศจิกาปี 2497 ครับในขณะที่เธอกำลังเอนหลังพักผ่อนอยู่บนเก้าอี้ในบ้านจู่ๆก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นคือได้มีสะเก็ดดาวตกขนาดย่อมพุ่งมาจากฟากฟ้าทะลุเพดานกลางบ้านเธอจนถล่มเข้าไปในบ้านเธอเลยซึ่งหินนอกโลกร้อนฉ่านี้ได้หล่นใส่บริเวณสะโพกเธอจนกลายเป็นแผลขนาดใหญ่แต่เธอก็ไม่เสียชีวิตและไม่ได้รับผลกระทบอะไรนอกจากแผลตรงนั้นเลยครับอุกกาบาตตกใส่แต่ไม่เป็นไรเลย <laughs> และนี่ก็คือบุคคล 9 คนดวงดีที่ผมได้มารวบรวมมาทั้งหมดในโลกโซเชียลอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมว่าใครจะดวงดีมากน้อยแค่ไหนนะแต่เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับผมและคิดว่าใครเนี่ยดวงดีมากที่สุดก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันแต่ทีนี้ผมจะเพิ่มอันดับ 10 เข้าไปคนที่ดวงดีที่สุดอันดับ 10 นั่นก็คือ ผมเองครับมันถึงเวลานะครับคุณผู้ชมที่เราจะต้องเปิด scroll กันแล้วอันนี้บอกกันนะนี่ไม่ใช่ ID ผมนะเป็น ID อีก ID หนึ่งนะครับที่น้องเขานะครับเพิ่งแบบว่าสะสมสกอร์ไว้เพื่อให้ผมเนี่ยมาเปิดในรายการธรรมดาที่ไหนเนี่ย อย่างแรกเลยคือคัมภีร์ที่ระลึก 9 ปีครับผมคัมภีร์ Assassin's Creed นะครับที่เพิ่ง collab กันไปนะ1คัมภีร์ครับผมแล้วก็ก้าวข้ามขีดจำกัดนี้อีก1อันเลยนะคัมภีร์ตำนาน4อันชิ้นส่วนคัมภีร์อีก1อันโอ้โหนี่แค่คัมภีร์ตำนานก็ครบเครื่องนะคุณผู้ชมแล้วก็มีแสงมืดอีก5อันครับแล้วก็ชิ้นส่วนแสงมืดอีก3ชิ้นนี่คัมภีร์วารีคัมภีร์อัคคีแล้วก็วายุครับเดี๋ยววันนี้เราจะถลุงให้หมดเลยแล้วก็มีคัมภีร์เวทมนต์อีก106อันฮะมาคุณผู้ชมคันไม้คันมือแล้วเอาอันแรกก่อนเลยคัมภีร์เวทมนต์106อันนะคุณผู้ชมปัง มาไหม10ใบแรก มาแล้ว1มาแล้ว2มาแล้ว ว้าว4ดาวโอนนี้ โอ้โหกูว่าเกลือแล้วล่ะ กูว่าเกลือแล้วล่ะ อ่ะ ถือว่ายังไม่แย่คุณผู้ชมไปดูดีกว่าว่าอีก10ผมจะดวงดีไหม Let's go มาไหมมาไหม1 2 3โอ้โห โอ้โห โอ้โห skip เลยดีกว่าก็ถ้าจะเกลือขนาดนี้นะคุณผู้ชมจริงป่ะต่อเลยฮะ มาแน่รอบนี้เฮ้ยผมเห็นดาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟ้าผ่าแต่แรกอ่ะข้ามเลยตึ๊บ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 โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ได้แล้วครับ2ผ่า3ผ่าแถม5ดาวราชินีน้ำแข็ง ถึงจะเป็นตัวที่น้องเขามีแล้วนะครับแต่ F God Hand กลับมาแล้วฮะ3ผ่า5ดาว1ตัวแถม Assassin's Creed อีก1ตัวฮะ เฮ้ยโอ้โห Assassin's Creed มาอีกแล้ว แต่ยังไม่มี5ดาวเลยฮะโอ้แต่ตัวยังไม่ซ้ำเลยนะอีก36ใบครับไม่คาดหวังมากพอเราไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังคุณผู้ชมไปเลยฮะ ไม่ผ่าขอไม่ผ่าขอไม่ผ่าโอ้ยมันผ่าอีกแล้วว่าอุ้ยเอฟก็อตแฮนน่ะโอ้โห4ดาวพัดไฟก็ยังดียังมาให้แบบชื่นใจทำไมดวงผมมันดีแปลกๆวะเนี่ยไปต่อเลยขอ test อีกหน่อยนึงเฮ้ย จากน้ำไม่ใช่จากน้ำบูมบูมนะบูมนะเออจากน้ำพูดผิดเบอร์ โอ้ยมาแล้ว Assassin's Creed อ้าวเฮ้อ อันนี้ radio ตัวเดิมครับ โอ้โห ดวงมันดีมันดีเหลือเกินมันผ่าเอาผ่าเอา
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
กูว่าแปลกและอันเนี้ยแปลกจัดเลยถือว่าดวงมันหมดแล้ววะอ่ะมาคุณผู้ชม เหลือคัมภีร์ตำนานครับ5ใบ6ใบเศษคัมภีร์ตำนานอันแรกมันผ่านแน่นอนครับแต่เราขอ5ดาว5ดาวนะเพื่อน1 2 3 4ว้ายดาวหายไปดวงหนึ่งอะตึงโป๊ะ <laughs> 4อัน5ดาวกูก็ยังไม่มาไอ้ที่นี่ก็ใบละพันเหมือนกัน ก็ยังไม่เห็นแวว5ดาวอย่าทำให้พี่เสียหน้าตอนท้ายนะ พี่จะไม่มอง โอ้โหได้ตัวซ้ำด้วย3 ถึง 5 ดาวทีละ10ไปเลยน้องพี่หัวร้อนละพี่ขอหน่อยเถอะเอ้า5ดาวมาครับ
นี่ผมอ่อยให้นะครับ
ยังไม่ทันดีใจเลย <laughs> โอ้สกายเซิร์ฟเวอร์นางฟ้าไซเบอร์แล้วก็ราชินีน้ำแข็งฮะพี่ชอบสกายเซิร์ฟเวอร์ธาตุลมเพราะมันอยู่ใน meta ไว้เชื่อพี่ไปเลยน้อง ดวงมันเริ่มมามันเริ่มมามันทิ้งท้ายรายการมันไปต่ออีก10อันแล้วมันมามันมามันมาพี่บอกแล้วมันมา มันมา ไม่มี5ดาวเลย16ใบท้ายเคียว6ใบก่อนเคียว6ใบก่อน10ใบแม่งได้ลุ้นเยอะกว่า เฮ้ย เอ้า
เอาบัมบัมมันน่ะ
หล่อนะครับวันนี้5ดาวกี่ตัวครับเนี่ยพี่ชอบตัวนี้เอาไปเลยลูก โอ้โหดวง สุดยอดเพราะเรามาระหว่างกับ10ใบสุดท้ายกดไปเลยฮะ ปีสเฮ้ยแม่งออกมา4ดาวอีกตอนนี้เราเหลืออยู่2ใบสุดท้ายคือ4ดาวแท้กับ5ดาวแท้งั้นเราเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยครับ Assassin's Creed ครับเรายังไม่มี5ดาวนะฮะเรายังไม่โผล่5ดาวเลยเพราะฉะนั้นขอแสงมืดไป เพี้ย โอ้โหมัน4ดาวอ่ะ ข้ามขีดจำกัด5ดาวขออย่างเดียวไม่ซ้ำพอถ้าซ้ำกูแก้ผ้าปิดรายการ เราจะทำตามสัญญาครับคุณผู้ชมทีมงานเซ็นเซอร์ของดมกูด้วย เขินจุง
ปล่อยผมปล่อยผม ทำไมไม่ปล่อยผม
ฉันจะไม่ยอมให้คุณไปไหนเด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่ได้รับของจากกิจกรรมนี้ แจกฟรีคัมภีร์ที่ระลึก 9 ปี 100 ม้วน
อะไรนะ
พร้อมฟรีการันตี monster 5 ดาวไปเลย
monster
5
คัมภีร์กี่ม้วน
100
monster
5 ดาว
5 ดาวไปเลย
100 ม้วน
100 ม้วนเกมเลยนะ
Summoners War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 
1 2 3 Summoners War.
Summoners War.
เอาว่าทิ้งท้ายตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มี Summoner War ในเครื่องผมแนะนำให้โหลดมาเล่นกันนะครับสำหรับ Summoner War Sky Arena นะครับผมเพราะตอนนี้เขามีกิจกรรมฉลองครบ 9 ปีแจกคัมภีร์100 ใบและการันตีน้อง 5 ดาวด้วยนะครับผมปรบมือเลยนะครับสำหรับการแจกดีๆแบบนี้นะฮะ ใครสนใจนะครับลิงก์ด้านล่างนี้สามารถจิ้มแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็มาเล่นกันได้เลยนะครับเจอกันสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นกันนะและทำกิจกรรมด้วยล่ะบาย